มันเป็นเรื่องของสังคมที่ให้การยอมรับและชอบคนที่ผิวขาวมากกว่าคนที่ผิวดำมันไปทำให้คนผิวดำโดนกดดันจากสังคมทำให้เขาต้องทำในสิ่งที่บางทีเขาไม่อยากทำเพื่อให้บอกว่าฉันมีคุณค่านะเห็นฉันบ้างนะทุกคนจะพยายามเรียกร้องให้ตัวเองมีความสำคัญในสังคมอยู่แล้วซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่คนผิวสีอย่างพี่โดนมาหนักมาก หนักมากจนถึงขั้นที่พี่เคยโดนบูลลี่จนถึงพี่ไม่ไหวแล้วกลับจากโรงเรียน ไปอาบน้ำเอาสกอตไบรท์มาแล้วมาขัดตัวเองเพื่อให้ขาว
ประเทศไทยมีความหวังได้ก็จะต้องมีการเมืองที่เป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนได้ จะเป็นการเมืองที่มีความหวังได้ เราก็ต้องเป็นนักการเมืองที่เป็นความหวังได้ จะให้เขามีความหวังได้มันก็ต้องมีความเชื่อใจกันก่อน จะให้มีความเชื่อใจกันได้ hope ก็จะต้องมี trust trust มันก็ต้องมี respect มีความเคารพซึ่งกันและกัน จะเคารพกันได้มันก็ต้องฟังกันก่อน คนนึงก็อยากจะตะโกน อีกคนนึงก็อยากจะป้ายสีอีกฝั่งหนึ่งอีกคนนึงก็อยากจะด้อยค่าอีกฝั่งหนึ่งฉันทาคติของสังคมมันก็ไม่มี มันก็ไม่สามารถที่จะไปไหนต่อได้ วันนั้นก็คือจะเป็นวันที่สังคมสิ้นหวัง แล้วพวกเราก็จะพังในซากปรักหักพังของความคิดของพวกเราเอง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราไม่เชื่อว่ามันจริง แล้วก็เมื่อเราเริ่มรู้ความจริงอ่ะมันเหมือนมันค่อยๆเรื่องมันค่อยๆคลี่ตรงที่ว่า พอเราลงไปแล้วก็เริ่มยอมรับกับสภาพความจริงที่ไม่ใช่แค่ตัวเรากับคนที่เรารักแต่เป็นตัวเรากับคนที่อยู่ในสังคมในตรงจุดนั้นที่เราเห็นว่ามันมีความสูญเสียมากมายเลยจนกระทั่งเราบอกว่าเฮ้ยนี่เราอยู่ในที่ของความฝันหรือเราอยู่ในที่ของความเป็นจริงกันแน่ถ้าเกิดดูหนังสงครามอาจจะเหมือนกับสภาพที่เรียกว่าทุกอย่างแบบเริ่มต้นกันใหม่อ่ะ
ตอนนั้นจะเริ่มรู้สึกเลยว่าเราอะจะไปเป็นภาระให้คนอื่นไหมจะไปติดคนอื่นไหมอันนี้คือที่กังวลที่สุดว่าเอ๊ะถ้าฉันจับอะไรไปคนอื่นจะติดจากฉันไหมจุดต่อมาคือแล้วเราต้องทำยังไงต่อโรงพยาบาลบอกว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโทรมาแจ้งเรารอ1 2 3 วันไม่มีใครโทรมาแจ้งเรานั่งรอโทรศัพท์คือเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงจริงๆอะค่ะแล้วจะรักษาหายไหมไหนบอกยังไม่มียารักษาแล้วเห็นเขาก็ตายกันเยอะเนาะที่เมืองจีนก็เหมือนใบไม้ร่วงอะความรู้สึกตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำไงก็เก็บตัวอยู่ในห้องอย่างเดียวจริงๆอะค่ะ
ก็จะมีคนโทรเข้ามาตลอดแต่ว่าช่วงที่เป็นไข้สัปดาห์แรกๆอะไรเงี้ยจะไม่รับโทรศัพท์แล้วก็แบบคุยไม่ไหวอะมันเหนื่อยมากๆเพราะว่าเป็นไข้40องศาทุกวันเลยนะคะแต่ว่าทุกคนก็ให้กำลังใจตลอดคุณพ่อที่แทบจะไม่เคยคุยโทรศัพท์กันเลยก็โทรมาทุกวันเลยค่ะ คุณพ่อโทรมาพูดว่าค่าเรียนอะยังไม่ได้ใช้หนี้เลยนะอย่าเพิ่งตาย ก็เลย <laughs> คิดว่าเขาคงเป็นห่วงมากๆค่ะ
พี่แมทก็จะเป็นคนที่ถ้าเดียไม่มีเขา เดียว่าเดียคงแบบแย่มากๆ เพราะว่าเวลาเราทรุดในเรื่องของแบบฉันจะต้องตายแน่ๆเลยอะความคิดเนี้ยมันผ่านหัวแบบทุกวันทุกเช้าที่ตื่นมา แต่พี่แมทก็จะเป็นคนที่คอยพูด positive กับเราเสมอ คือจะเป็นคนที่แบบให้ความหวังกับเราเสมอว่า we're gonna get through this เดี๋ยวมันก็ผ่านเดี๋ยวมันก็ผ่าน แล้วเขาก็บอกว่าแล้วเมื่อเราผ่านไปได้เนี่ยเราจะกลับมา strong มากกว่าเดิม
คนเรามีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวมากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำสิ่งที่จะดึงความเป็นนักสู้ในตัวเราออกมาได้ก็คือเหตุการณ์ที่หนักๆเหตุการณ์ที่เลวร้ายซึ่งเราก็กำลังเจออยู่ตอนนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราผ่านในตรงนี้ไปได้อะยังไงชีวิตเราก็ไม่เหมือนเดิมเราจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายอยู่แต่ว่าเราจะต้องกลับมาแบบเข้มแข็งกว่าเดิมเยอะแน่นอน